สวัสดีครับ วันนี้พบกับพวกเราสนามกีฬาครับ วันนี้เราจะมาจัดนักเตะทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับ ที่จะใช้หลังจากเกิดเหตุการณ์โควิด สิบเก้า ที่ทำให้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกยื่นไปนานมากเลยนะครับ โดยทีมที่เราจะจัดในวันนี้นะครับ ก็เป็นทีมรักของผมด้วยแมนยูนั่นเอง โดยแผนที่เราจะใช้นี้ครับ จะเป็นแผน สี่ สี่ สอง Diamond ครับ โดย Diamond ที่ผมว่านะครับ ก็จะเล่นเป็นกองกลางสี่ตัวแบบลักษณะเป็นรูปเพชรอย่างนี้นะครับ โดยจะให้ bruno เฟอร์นันเดสเล่นเป็นกองกลางตัวรุกครับ แล้วก็มี pogba ประสานงานกับ กับใครครับ ทุกคนคิดออกไหม คนที่เป็นบราซิลเซินเจิ้นครับ ที่คนอื่นก็ชอบว่ากัน เฟร็ดนี่ไงครับ และแรดฟอร์ดนะครับ แล้วก็ต้องเอาขึ้นไปแทนแดนนี่เจมส์ครับ ให้เล่นคู่กับหน้าตัวเป้า ส่วนแดนนี่เจมส์เราก็จะเปลี่ยนออกนะครับ เพราะว่าชอบหายไปจากเกมครับ เราจะเอาตัวนี้ลงแทนครับ สกอตแม็กโทมิเน่ โดยแบ็กซ้ายนี่ผมลังเลมากครับ ระหว่างแบรนดอนวิลเลียมกับลุคชอ แต่ผมคิดว่าโอเลกุนนาร์โซชาน่าจะเลือกลุคชอครับ เพราะว่ามีประสบการณ์สูงกว่าแบรนดอนวิลเลียมเยอะมาก พอจะลุคชอใส่ไปครับ กองหลังอีกตัวนึงครับ ฟิลโจนมายังไงผมยังไม่ทราบเลยครับ เราต้องใส่กองหลังตัวที่อาจจะอายุไม่เยอะแต่ความนิ่งสูงนะครับ แต่วิกตอร์ลินเดเลิฟ ส่วนแผนนี้นะครับ เราก็จะไม่ต้องการเจสซี่ลินการ์ดเป็นอย่างมากครับ เพราะว่าทำให้เป็นตัวทำให้ทีมเสียครับ โดยเมื่อทีมต้องการประตูนะครับ อาจจะส่งเอเดียนอิกาโลนะครับ ลงมาแทนอองโทนี่มาร์เซียลนะครับ ถ้าต้องการประตูเยอะๆ แล้วต้องการตัวรุกสูงๆนะครับ ก็อาจจะเอาเฟดออกนะครับ แล้วเอาเมสันกรีนวูดที่เป็นเท้าซ้ายสามารถยิงไกลดีขึ้นมาได้แทนครับ แล้วเอากรีนวูดสลับกับบรูโน่เฟอร์นันด์ครับ ให้สามารถมีตัวรุกไปพร้อมกันได้ถึงห้าคนได้แต่แรชฟอร์ด อิเกียโล กรีนวูด pogba และเฟอร์นันด์ครับ โดยมีสกอตแม็กโทมิเน่เป็นกองกลางตัวรับให้ เพราะว่าถ้าแผนนี้นะครับเล่นรุกสูงมากๆมีโอกาสที่จะโดนสวนกลับเยอะมากครับ และนี่แหละครับคือแผนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเราสนามกีฬาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ